ถ้าเลือกไม่ได้ก็อยู่มันทุกห้องเลยแล้วกัน เพราะที่นี่คือ Golden Town ติวานนท์แจ้งวัฒนะ คุ้มสุดในย่าน
น่าอยู่มาก
กับดีไซน์ห้อง master bedroom พร้อมอีก 3 ห้องนอนใหญ่ฟิน ๆ ที่บ้านมิลานโน ห้องโปร่งสุด ๆ ด้วยเพดานสูง 3 เมตร พร้อม Walk-in Closet ในตัว
และมีระเบียงส่วนตัวให้เราออกไปยืนเล่นรับลมชิลๆ
ตอบโจทย์ชีวิตทุกวันด้วยฟังก์ชันครบ 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ
แล้วยังให้ความรู้สึกกว้างขวางด้วยมุมนั่งเล่นที่เชื่อมกับมุมทานอาหารสบายๆ
พร้อมห้องอเนกประสงค์ขนาดกำลังพอดี ปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานได้อย่างสะดวก
จะแต่งเป็นห้องนอนแขก ห้องนอนผู้สูงอายุ หรือห้องทำงานก็ลงตัวดีมาก
พื้นหลังบ้านแข็งแรง มีโครงสร้างเสาเข็มเดียวกับตัวบ้าน ผนังรั้วสูง มีรางน้ำ สามารถต่อเติมเป็นครัวไทยได้เลย
แถมยังได้พื้นที่กว้าง สัดส่วนชัดเจน ทำครัวไปก็ฟินไป ไม่มีกลิ่นควันรบกวน
พร้อมเชื่อมต่อห้องซักรีดให้ใช้งานได้ง่ายกว่าเดิม หรือจะตกแต่งเป็นสวนเอาไว้นั่งชิวๆแบบนี้ก็ได้นะ
นี่แหละทาวน์โฮมหลังใหญ่สไตล์อิตาลีที่ถูกต้อง มาพร้อมส่วนกลางสวยถูกใจ สโมสรสุดอลังการให้บรรยากาศเหมือนมาเที่ยวอิตาลี พร้อมใกล้ชิดธรรมชาติด้วยสวนสีเขียวร่มรื่นสบายตา และสระว่ายน้ำฟิตเนส ครบครัน
Golden Town ติวานนท์แจ้งวัฒนะ เดินทางสะดวกเชื่อมถนนหลายสาย
ทั้งถนนติวานนท์ ถนน 345 ถนนศรีสมาน และใกล้ทางด่วน พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกรายล้อมอย่าง The Nine Center ติวานนท์ community เปิดใหม่ มีร้านอาหาร ท็อป ให้เดินซื้อของชิลๆโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมาน ให้เดินเล่นซื้อของใกล้บ้าน
และยังใกล้โรงพยาบาลปทุมเวช โรงพยาบาลเซนต์คาร์ลอส มหาวิทยาลัยรังสิต โรงเรียนสาธิตปทุม และโรบินสันศรีสมาน ตอบโจทย์ทุกความต้องการก็ต้อง Golden Town ติวานนท์แจ้งวัฒนะเลย